สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่สาวบ้านโคกมาอีกแล้ว มื้อนี้พามาเบิงโชว์รถเก่าเนาะจ้ะเนาะ รถเก่ามาจากทั่วทุกภาคของฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ เข้าเจ้ากะมีปีละเทื่อเนาะค่ะเนาะหน้าร้อน
Tällä ei pääsisi mökille.
เดี๋ยวพาชมเนาะค่ะเนาะ
Niin, että siihen muista.
Ei, niin minä en tiedä ihan läheltä nähnyt sitä, onko että.
Joo, ei. Minullakin on on sillä, että minulla oli 500 Fiat.
Se on siinä vieressä joku vanha.
พยายามสิบ่ให้เห็นหน้าคนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่เป็นส่วนโตวจักเห็นชัดบ่ดูนี่ <laughs> แดดส่องจ้ะคันนี้เป็นรถสนิมเนาะจ้ะเนาะมันผุเบิดแล้ว แต่ก็แล่นได้จ้าคันนี้งามงามสีงามดีจ้ะสีเขียวนะจ๊ะเนาะเขาเจ้าเริ่มขับออกไปแล้วจ้ามีทั้งหมด4แถวเนาะจ้ะเนาะ จอดเรียงกันสี่แถวจ้า จ้างามๆ
No mie kanssa just Kaveri entisöi tuommoisen punaisen. Mie sitä kokottelen.
ถ่ายบ่ได้เบิดดอกจ้าเขาเจ้าเริ่มกลับแล้ว
Tuossa olisi. Kyllä. Nyt me. Vähän on. Tuossa
เขาเจ้าเริ่มกลับมารถไผรถมันแล้วจ้ะ เดี๋ยวท้ายให้เบิ่งเป็นคันสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ แถวสุดท้ายของสิท้ายบ่ทันจ้ะเขาเจ้า คนเริ่มกลับมารถหลายแล้วจ้ะ บ๊ายบายส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ